กูหักมึงนี่หรอกมั้งมึงมึงขายขาดหนีมึงบ่
ไอ้โอชิแล่นอ้ายอ้ายแล่นอ้าย
ใช่ล่ะ
อิหยัง
กูให้มาปลูกมันนี่มาสดปลูกมันมึง
อุ้ยมันบ่เป็นหยังดอกมันบ่แดดดอกมื้อนี้นะ
โอ้ยอีนางงามใหญ่เอ้ย
อุ้ยสิไปแต่งตัวแนวใด
แต่งโตวกูมันสิไปยางห่างสรรพสินค้า
เอาก็นัดผู้บ่าวไว้ผู้บ่าวว่าปลูกมันซอยก็ต้องงามแน่แล้วเนาะ
โอ้ยจะมากลมนกเขาจะมาเห็นดากมึงบ่นอ
ไผจะมาเสียมันน้ำกลนกันเอาไปทางหน้าตัวเนาะ
ใช่ล่ะผู้บ่าวน่ะ
บ่แม่นไอ้ผู้จันใด
ผู้บ่าวทั้งใดอีก
ไอ้โอชิ
โอ้ยอีสวยเลือกได้เอ้ย
ก็ธรรมดาล่ะ
ขี้ไล่ป้านนี่ก็บ่มีคนมามักมึงเนาะ
โอ้ยนี่น้อยๆเด้อนี่ตะกี้แห้งหลายกว่านี่ เดี๋ยวนี้ข่อยบ่เท่าใดซื่อๆ
โอ้ยกูขี้เดียดมึงเด้
แต่ว่าไอโอชิข่อยข่อยนัดไว้คือบ่ทันเห็นอยู่
คันคันว่าผู้บ่าวสิมาเสียบมันทอยกับฟ้าผ้าผู้บ่าวเสียบแล้วกูจะไปให้กับเขาลงมาให้กิน
โอ้จะสิไปเฮ็ดกับข้าว
เออ
ได้เลย
เร็วนะกูลงมาให้มันเด็กเครื่องได้ยังไหน
ได้
เออโอเคตามนั้นตามนั้น
ตามนั้นจ้ะจ้ะ ไอโอชิคือนานมากเถอะวะ จะบอกอยู่ได้แหละว่าให้อยู่นี่ เอ๊ะหรือว่าหลงทางวะ
มายืนหาเหาอีหยังอยู่นี่
โอ้ขอจ่าผู้บ่าว
บ้าใช่ไหมปลูกมันอีก
แมน <laughs> มื้ออื่นจะบอกไอ้บุญจันเด้อมื้อนี้ข่อยบอกไอ้โอชิมาแล้ว เฮ้ยไปเหรอไอ้โอชิข่อยก็ได้ คือนานมากเถอะเนาะ เอ้าไอ้โอชิ ว่าตั้งแต่หลงทาง
บ่หลงดอก
บ่หลงแมันวะไปจะเตรียมตัวมาปลูกมันแล้วแมันวะ
แม่นแม่น
ไปสันเฮาไป มามามาน้ำกรดข่อยมา อืมอ้ายข่อยอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวข่อยปลูกเองสองคน มาไอ้โอชิ มา มาไอ้โอชิ
เอามาเดี๋ยวอ้ายยกเอง
อุ้ย กูบอกยังเลย อุ๊ย จะอยู่คู่นี่เด้อไอ้เด้อ
โอเคโอเค
อ่ะยายเด้อจับเป็นคนยายเด้อ โอ้ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อื้อไม่ช่างดักผู้บ่าวข่อย ไอ้ ข่อยขอแน่เด้อ อ่ะ จะจะอยู่ฝั่งหน้าน้องล่ะเหมือนกับเบิ่มกับว่า อัน ถ้าตามหากันนะนะไอ้โอชิเรียนแบบว่าตามหากันนั่นสินะแบบนั้นนะ อุ้ยบัวเว้ยขออยู่ทางนี้หรอกเว้ย
ทันอยู่
ไอโอชิเห็นข่อยบ่
เห็น
ไอโอชิไปมองหันปะคือจะมองหันมาชี้เลิกๆบนนึงไป เจ้าเจ้าลองรีเบิ่งข่อยสิเห็นเจ้าบ่ อุ้ย ความรัก ไอโอชิทำได้ความหักเลยนะ
ครับ
อย่าโยนหัวใจมาบ่
ครับ
โอ๊ยความหักคือหลายแท้ หักเด้อความรัก โอ๊ยไอ้ว่าชิคือก่อนใหญ่แท้เจ้าฮักข่อยแห้งบ่ความรักคือก่อนใหญ่แต่อาหารเด้อความฮักข่อยไปแล้วว้าว
มึงเอาอีกอยู่บอกความรักฮะ ฮะ
ไป
กูไปเฮ็ดกับเขาได้โง่ลงมามันพันได้เสียพระคู่อยู่มึงฆ่าเฮ็ดหยังอยู่
กันนี่เด้มาแล้วกะสิเสียบแล้วเออ
เสียบอีหยังสองชั่วโมงแล้วพันได้มันพอต้นอยู่
อัน อัน กะกะซอยกันย่าอยู่
ได้อีหยัง
ยายความหัก
ได้ความฮัก ได้ความฮักไม่ดีหรอกมั้ง ว่ามึงขายขาดหนีบ้างบ่
ไอ้ว่าเสียแล้วไอ้แล้วไอ้
ควาย อีว่ามันตามที่แตก